สวัสดีครับมาพบกับ RGconquerer นะครับ คลิปนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดต ID 2 กันล่าสุดกันนั่นเองนะฮะคลิป <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เอาใหม่เอาใหม่ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ID 2 กันต่อกันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตกันประมาณ 1 เดือนเต็มๆเลยนั่นเองนะครับ1 เดือนที่ผ่านไปเนี่ยผมก็แอบไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมา ซึ่งสามารถดูได้จากขนนกของผมที่เหลือแค่ 191 ขนนกเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมไปทำมานั้นก็คือ ทีม C แล้วก็ นี่นั่นเองนะครับ ทีม P100 ของผมนะครับ <coughs> ก็ได้มาแล้ว1ทีมนะครับ ตอนนี้ทำให้มันเป็น 500/500 ก่อนโดยการที่ ปั้นตัวเอ้ยไม่ใช่อัลเบโด <laughs> ตัวนี้ <coughs> ขออภัยครับเจ็บคอ ช่วงนี้เสียงหายไปเลยนะด้วยการใช้กบ เอ้ยไม่ใช่กบดิ นี่ครับเราจะทำให้มันเป็น P100 ในไม่ช้านี้นะครับ ซึ่งการเราจะทีม P100 ครบ 500 ใน 3 2 1 ไปกันเลย เดี๋ยวทีม P100 ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ID 2 ผมมีทีม P100 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็น ID รอง ID แรกที่มีทีม P100 ก่อน ID อื่นๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ID อื่นๆผมจะทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะซึ่งคลิปวิธีการฟาร์มหรือแนวทางการฟาร์มเนี่ยทุกคนก็สามารถไปตามได้ช่องที่ TK Ranger นะครับ ไม่ใช่ช่องผมนะครับ ผมก็ ฟาร์มมาจากดูมาจากช่องนั้นเหมือนกันนะครับ ผมก็ดูมาจากช่องนั้นเหมือนกันเนาะไปดูช่องนั้นนะครับวิธีการฟาร์มหรือด่านที่ฟาร์มอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวส่วนช่องผมเนี่ยจะเป็นฟาร์มให้ดูไปเลยสดๆนะครับ ก็ มาอัปเดต ID 2 กันต่อนะครับตอนนี้ ID 2 มีกบ ฟ้าทั้งหมด มีกบฟ้าทั้งหมด 14 ตัว แล้วก็กบ hyper นี้ก็ยังไม่ได้ฟาร์มเพิ่มนะครับ ก็มีเท่าเดิมคือ 16 ตัวนะฮะ ซึ่งเอาที่จริงมันก็ 17 ได้แหละ แต่ว่า ในกิลผมเอาไปแลก <coughs> วัตถุดิบหมดแล้วเนาะทำให้ไม่สามารถทำขึ้นเป็น 17 ได้นะครับ เหลืออยู่ 17,000 เนาะ ก็ ผมมีเรื่องมาบ่นนิดนึงคือผมอยากเนื่องด้วยผมอยากได้มูลทหารเอกใช่ไหมผมเลยไปกดตู้นี้มันมีกบดำ3กบดำ8ดาว3ตัว ผมกดสุ่มได้กบดำ8ดาว3ตัวทั้งที่ผมอยากได้มูลทานเอกอ่ะ ผมรู้สึกแบบโอ้ยเกมเหลี่ยมๆนี่ นะฮะแล้วก็นี่นะ ID 2ก็เล่น เพชรไปกับไอ้ด่านไอ้ห้องทดลองขนนกนี้หมดเลยนะครับทำให้แบบ แล้วทุกคนรู้อะไรไหมครับ ID 2ที่ผมฟาร์มของสะสมมาก็ นั่นแหละครับ ได้หายลงไปหมดแล้วนะครับ แต่คิดว่าการทำทีม P100 มาแก้ไขเรื่องวัตถุดิบเนี่ย จะทำให้ ทีมของผมช่วยได้เก็บของได้มากขึ้นนะครับ นี่การมีทีม P100 มันดียังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู โดยการเล่นด่านลูกบาศก์เวทมนต์ก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ทีม P100 เป็นทีม 4 นะฮะ นี่ ดังนั้นเราก็กดฟาร์มไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ P100 ไม่ได้อยู่ที่ด่านนะครับ ประโยชน์ P100 มันอยู่ที่ ประโยชน์ของ P100 มันอยู่ที่อะไรแล้ววะ อ๋อ อยู่ที่การ ได้วัตถุดิบนั่นเองนะครับ จากปกติเราจะได้แค่หนึ่งแล้วก็เราก็ต้องสุ่มเอาว่าเราจะติดโบนัสเรียวนะหรือไม่ มันก็กลายเป็นเราว่าเราได้การันตี โบนัสเรียวนะเลยนะครับ เราได้ดีการันตีโบนัสเรียวนะ1ทีมนะครับ ก็ถ้าเรามี2ทีมเนี่ยเราก็จะการันตีอีก2อันนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้เลยเรามีแค่ทีมเดียวเราก็จะมีการันตีโบนัสที่ได้อีกอันนึงนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมเราการันตีได้อีกอันนึงนะแต่ว่าอีกอันที่ได้มันจะสุ่มเหมือนกันนะฮะ โอเคเรามาอัปเดตกันต่อนะฮะ ไปกันที่ ทีมของผมเลยนะครับ ซึ่งทีมของผมก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ยังไม่อัปเดตเบื้องต้นเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ มีตัวที่ปั้นขึ้นมามาก ตัวที่ปั้นขึ้นมาก็คือตัวนี้นะฮะ ปั้นมาฟาร์มนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะครับ ที่เหลือก็เท่าเดิมหมดเลยนะครับ ส่วน อุปกรณ์เนี่ย ที่ผมบอกว่าจะเก็บเพชรไว้สุ่มนะครับผมสุ่มเองไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีเกียร์ล้นคลังไปถึง 1,014 ชิ้นเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยเอาไป จัดการอะไรกันหลังไมค์นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะนั่นแหละจะเยอะขนาดมากมายขนาดไหน แต่คิดว่าเยอะมากๆแน่ๆนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเกียร์ในภายหลังเนาะ ซึ่งตอนนี้เกียร์ collabo 6 ดาวผมได้มาถึง 2 ชิ้นแล้วนะครับ ใส่ไป 2 ตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวให้ใส่มันเนาะ โอเคเราไปดูกันที่ PVP กันต่อนะครับ ซึ่ง PVP ID นี้ก็อยู่ที่ทอง 3 นะครับ ลีกสูงสุดอยู่ที่เพชร 3 เหมือนเช่นเคยนะครับ ยังไม่ได้ดันทีนะครับ ผม คิดว่า ID 2 ถ้าจะต้องดันก็คือ ต้องหาตัวดีๆกว่านี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ปั้นแม็กนะครับ ซึ่งจะทำให้ ID 2 ผมพัฒนาไปเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นคือผมจะไม่นับแสงมืดนะครับ ผมหมายถึงตัวปกติทั่วไปนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาตี PVP สักตาแล้วกัน เดี๋ยวไปดูอะไรกันต่อนะ ก็ stage หลักระดับ hard ก็ยังอยู่ด่านเดิมนะครับ ยังไม่ได้เล่นเพิ่มนะครับ ด่าน 47 ของเรานั่นเองนะ ยังอยู่ด่านเดิมนะฮะ ส่วนหอคอยอนันต์เนี่ยหอคอยอนันต์นี่ยังเล่นไม่ได้แต่ ยังไม่ได้ไต่ไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยว ก็ยังอยู่ชั้นเดิมอ่ะ ชั้น3อ่ะเอาง่ายๆผมยังไม่ได้ไต่ไปขึ้นไปไหนเลยนะครับ ส่วนการอัปเกรด ID 2 ของผมเนี่ยก็ นี่ฮะ อัพตันหมดแล้วนะฮะ อัพตันหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแฮะ เนี่ยมาดูในคลิป นี่ทำคลิปมานี่น่าจะตันเลยนะครับ <laughs> น่าจะตันหมดแล้วนะฮะ เอ้ยยังไม่หมดนี่หว่านี่ยัง 42 41 อยู่เลยนี่ นี่ฮะ เราก็สามารถกดแม็กทีเดียวได้เนาะกดแบบนี้นะฮะ ถ้าตังคุณพอนะ โอเคนะฮะ แล้วก็นี่โอเคตันหมดแล้วนะฮะสำหรับ ID 2 ตอนนี้ ซึ่ง stage event รอบนี้โอ้โห ผมต้องไปเคลียร์เกียร์อีกเช่นเคยนะฮะ ยังไม่ได้แบบ ยังต้องเคลียร์เกียร์เอ้ยเกียร์กันอีกเช่นเคยนะฮะ part ตอนนี้ part ID 2 ถึงเลเวล 18 แล้วจะถึงเลเวล 19 แล้วก็ตั๋วกาชามี 8 ใบนะครับ ไว้รอมันแจกเพิ่มเนาะเราก็จะทำคลิปกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง ID 2 เนี่ยผมมองว่า collabo นี้อยากได้อยู่นะ ผมอยากได้มา reskill นะฮะ ก็แบบมันไม่ออกให้ผมอ่ะ ก็ทำไงได้ทุกคน ส่วนทาเคมิจิเดี๋ยวผมจะลงหลังไอคลิป ID 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปทาเคมิจิกันก่อนอีกทีนึงนะครับ แต่ผมจะลงหลัง ID 2 นะฮะ และคลิปหลังทาเคมิจิคงคาดว่าจะเป็น Minecraft เป็นอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่า part 3จะทำอะไรเดี๋ยวก็รอดูกันเลยแล้วกันนะครับ แต่น่าจะลงประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ตรงตอนนี้นะครับ ID หลักนะครับ มีแพ็คเข้ามาใหม่รู้สึกเป็นแพ็คของเวล ultra 50นี่อะไรแหละครับ มีกบ9ดาวอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งแบบโอ้ มันน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวผม คิดหลังไมค์กันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าอายผมจะ max แล้วเนาะ ยังไงซะ มันก็ต้องอันนั้นแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเราตีทีมนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรารีมามากพอแล้วนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆ ID 2 เนี่ย ผมตี guild raid ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่า ท่านอายผมยังไม่ได้มีอัปเกรดธาตุอะไรขนาดนั้นเนาะ ซึ่งการที่จะมีอัปเกรดธาตุก็คือการเปิดเกียร์แหละครับ แต่ว่าเกียร์มันไม่ออกมาให้อ่ะดิประเด็นอ่ะ เกียร์มันไม่ออกมาให้อ่ะดิ ทำไงได้อ่ะทุกคนมันก็ต้องแบบเล่นต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอัปเดต ID 3 กันนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ เร็วๆนี้อย่างแน่นอนอาจจะประมาณสัก 5-6 วันก็อัปเดตกันอีกทีนึงเนาะสำหรับ ID 3 เพราะนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ วันนี้มันวันที่ 10 แล้วนะครับ ก็ อีกสัก 5-6 วันเดี๋ยวผมค่อยอัปเดต ID 3 กันอีกทีนึง ตอนนี้เดี๋ยว ผมจะทำคลิปไอทีม P100 กันของ ID 3 ก่อนก็ได้ ID 3 มันมีแบบขนนกที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละครับ ID 3 มีขนนกถึง 5,000 นะฮะ ส่วน ID 4 มีขนนก 2,000 นะฮะ ส่วน ID หลักมีทีม P100 อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องฟาร์มนะฮะ ไม่จำเป็นต้องฟาร์มทำ P100 นะฮะ โอเคทีมแรกเราก็ผ่านมาได้อย่างสบายๆนะฮะใช้แค่อมตะไปอย่างเดียวนะฮะไปดูเกียร์ทีมเขาเลยดีกว่านะฮะก็เกียร์ทีมเขาถือว่าโอ้ก็พอๆกับเรานะฮะเป็นเกียร์ฟรีล้วนๆเลยนะฮะพอๆกับเราเลยนะฮะ โอเคทีมต่อมาเป็นชิงเงโอกับเทลุกินะฮะเป็น โอ้โห ปั้นชิงเงโอเอ้ยปั้นเทลุกิ max ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จึงต้องแบบจัดเขาสักทีนะฮะเขาปั้นเทลุกิ max นะฮะเราต้องจัดสั่งสอนเขาสักทีนะฮะไม่มีตัวดีๆกว่านี้แล้วเหรออะไรประมาณนี้ <laughs> นะฮะ ถ้าไม่มีตัวดีๆกว่านี้แล้วก็ตอนนี้ตัวอื่นก็ถือว่าไม่แย่นะก็ปั้นได้นะไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้ผิดอะไรตรงไหนนะฮะแค่ว่าถ้าเรารอตัวที่ดีกว่าทีมเราก็จะพัฒนาได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะฮะ ใช่ครับ แค่เรามีตัวที่ดีกว่าทีมก็จะพัฒนาได้ดีกว่านะฮะถ้าเราเลือกปั้นถูกตัวนะฮะซึ่ง ID 2ก็ยังปั้นผิดตัวไปตั้งตัวหนึ่งเนี่ยไอตัวไองานเลี้ยงน้ำชาที่อยู่ในคลังอ่ะไม่ได้ใช้เลยนะฮะยังไม่ได้รีวิวด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวผมค่อยเอามารีวิวเนาะอันนั้นก็ภายหลังกันอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ก็คือ เราใช้ทีมกันประมาณนี้ไปก่อนนะฮะ เราก็ใช้ทีมกันประมาณนี้ไปก่อนก็คิดว่าถ้าผมดันขึ้นเพชร2น่าจะยากอยู่เนื่องจากเกียร์ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะส่วน ID 2เนี่ย หลังจากเดือน10เป็นต้นไปเนี่ยอันนี้ไว้เป็นอนาคตนะแต่ผมพูดคร่าวๆไว้ก่อนว่าหลังจากเดือน10เนี่ย ID 2 ID 3 ID 4และ ID หลักผมจะดองเพชรยาวๆแล้วนะครับก็คือจะไม่แตะต้องไม่ลั่นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนรู้ใช่ไหมว่าปลายปีของนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ชื่อว่าคริสต์มาสนะซึ่งเป็นอีเวนต์เกียร์ที่โคตรดีเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้เอาไว้อีกทีนึงเดี๋ยวผมก็ค่อยทำคลิปกันอีกทีนึงนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็อันนี้ก็คือเราแค่มาอัปเดต ID 2 กันต่อนะฮะ แหมแค่อัปเดต ID 2ทำไมมันไปเรื่องถึงเรื่องคริสต์มาสกันได้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็อันนั้นก็คือแผนระยะยาวนะฮะ ซึ่งถ้าเราอยากทำให้ทีมพัฒนาเนี่ยเราก็ต้องวางแผนระยะยาวให้เป็นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาตีสักทีมแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ โอเคมาเราจะตีทีมนี้กันเลยนะครับ โอเคนะฮะซึ่งการวางแผนระยะยาวเนี่ยก็จำเป็นนะฮะแต่เดือนหน้าเนี่ยผมจะเปิด <laughs> ไม่ใช่ละ นะฮะเดือนหน้าก็ รู้สึกว่าถ้าตามตารางไม่ผิดก็คือเดือนหน้าจะเป็นเกียร์ ลิ้นพันหมดแล้ว จะเป็นเกียร์จันทรานะฮะเกียร์เซตจันทรานะฮะเดือนหน้าจะเป็นเกียร์เซตจันทรานะซึ่งดีมากๆเลยนะฮะสำหรับ ID ทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ ID หลักของผมด้วยมันโคตรดีเลยนะฮะ ซึ่งเดือนหน้าเป็น patch 9.5 ปีนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดคือ 9.5 ปีนี่ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดือนหน้าเป็น patch 9.5 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมน่าจะแจกของกันเยอะมากๆแน่ๆก็เอาเป็นว่าเราต้องปักหลักรอกันอีเวนต์ 9.5 ปีกันในไม่ช้านี้นะครับ ก็ อันนี้คืออัปเดต ID 2 ก่อนเข้า patch 9.5 ปีกันครับ ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้เลยเกียร์โคตรดีเลยว่ะ ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ ID 2 ก่อนเข้า patch 9.5 ปีก็มามีเพิ่มเติมกันประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปฟาร์มกันก่อนนะครับ หลังจากได้ทีม P100 มาแล้วนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ